ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์อีกเช่นเคยครับ ก็พบกับช่างหนุ่มนะครับ วันนี้เราจะมารับชมการ ซ่อมแอร์ของ Toyota Yaris ปี 2006 ครับ ก็ Yaris ตัวแรกครับ ก็รถคันนี้เข้ามาด้วยอาการ ชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ก็ เสื่อมสภาพครับ ก็ชิ้น หน้าสุด หลุดหายไปครับ ไม่มีครับมีเหลือแต่มูเล่ครับ ก็ น่าจะชำรุดแล้วก็ หล่นไประหว่างทางครับ แล้วก็อีกอาการหนึ่งคือตู้แอร์ก็เราเปิดดูแล้วลมออกน้อยมากครับ ก็คาดว่าตู้แอร์น่าจะสกปรกอุดตันครับ เดี๋ยวเราจะถอดหรือตู้แอร์ออกมา เช็คสภาพ ดูครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการถอดหรือตู้แอร์ครับ ก็ตู้แอร์รุ่นนี้เราก็จะถอดออกมา บริเวณฝั่ง คนขับครับ บริเวณด้านล่างครับ เราก็จะถอด เปลือกตู้แอร์ชิ้นล่างแล้วก็ดึงตู้แอร์ออกมาครับ ก็ไม่ต้องถอดคอนโซลครับ ประหยัดเวลาในการทำงาน ก็บริเวณนี้ครับที่เราจะดึงตู้แอร์ออกมาครับ เราจะถอดเปลือก ตู้แอร์ครับสีดำๆนี่ครับ ออกมาแล้วก็ดึงตู้แอร์มาเช็คดูครับ ขั้นตอนการถอดน็อตยึด รับจุดเชื่อมต่อเข้าตู้แอร์ครับ แล้วก็ถอด expansion valve ออกมาครับ ก็นี่คือตู้แอร์ครับ เราก็ทำการดึงออกมาครับ ก็ดูสภาพแล้วค่อนข้าง เสื่อมสภาพพอสมควรครับ ตอนนี้คือสภาพเปลือกตู้แอร์ครับ เดี๋ยวเราจะ ล้างทำความสะอาดภายในให้ลูกค้าครับ ก็ด้วยสภาพตู้แอร์ที่ หมดสภาพนะครับ แล้วก็ น่าจะรั่วซึมครับ ก็ลูกค้าก็ได้ บอกให้เราได้ทำการเปลี่ยนตู้ไปเลยครับ เพราะว่าตู้นี้มันน่าจะมากับรถครับ มาดูอะไรครับ นี่คือตู้ก็เป็นงาน เดนโซคูเกียครับ ก็ใช้ร่วมกับวีออสได้ครับ นี่คือ expansion valve ครับ ก็เป็นอะไรแทนเดนโซครับ ครับก็นี่คือคอมแอร์ครับที่เราถอดออกมาครับ ก็เราได้เช็คสภาพคอมเพรสเซอร์แล้วปรากฏว่า คอมแอร์มีปัญหาครับ ก็เหมือนกับว่าภายในน่าจะมี ชิ้นส่วนชำรุดครับ ก็ค่อนข้างฝืดครับ ก็อาการนี้คล้ายๆกับคอมแอร์น็อกครับ แล้วก็น้ำมันภายในระบบแอร์ก็ สกปรกดำเป็นคราบเขม่าครับ ก็เดี๋ยว เราจะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยน แอร์ทั้งระบบครับเพราะว่าอาการนี้คือ ภายในระบบแอร์ก็ค่อนข้างดำครับดำทั้งหมด เนี่ยครับ คอมแอร์ก็เสื่อม ตามอายุครับ ครับก็ ตรวจเช็คเจอท่อแอร์เส้นใหญ่ครับก็มีจุดรั่วซึมครับ ก็มีคราบน้ำมันเกาะอยู่ครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยน ท่อน้ำยาแอร์เส้นใหญ่ให้ลูกค้าด้วยครับ ขั้นตอนในการถอดแผงรังผึ้งแอร์ครับเราก็จะ ถอดกันชนออกก่อนครับ นี่คือแผงคอยร้อนครับเดี๋ยวเราจะถอดมาเปลี่ยนใหม่ครับ ก็นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับแล้วก็ถอดออกมาแล้วครับ ก็มาดูคอมแอร์ครับ ก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นงานแท้ศูนย์ครับ เป็นอะไหล่แท้เดนโซ่ครับงานติดรถมาจากศูนย์ครับ นะครับคอมแอร์ครับ ก็มาดูแผงรังผึ้งแอร์ครับนี่คือแผงใหม่ครับก็เป็นงานนำเข้าครับ ก็ใช้ได้ครับ งาน มาตรฐานครับ ทางร้านเราก็มีรับประกันให้ลูกค้าครับ นี่แผงเดิมครับ ขั้นตอนการล้างคราบสกปรกที่ฝังอยู่ภายในท่อแอร์ครับ ก็เป็นคราบเขม่าแล้วก็คราบไขมันครับ เราก็ได้ใช้น้ำยาเข้าไป กัดภายในครับ ก็สะอาดแน่นอนครับ นี่ครับท่อแอร์ต่างๆเราก็ได้ล้าง ทำความสะอาดภายในนะครับตอนนี้ก็ กลับมาใสสะอาดเหมือนเดิมครับพร้อมที่จะประกอบเข้าไปในรถครับ ก็ท่อน้ำยาแอร์สายใหญ่ที่รั่วซึมเราก็ได้ตัดต่อเชื่อมครับ ก็เราตัดเชื่อมเป็นเกลียวครับแล้วก็ ใช้ท่อแล้วก็ย้ำหัวสายเข้าไปครับ ก็ง่ายต่อการ service ครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่แผงแอร์ครับ ขั้นตอนในการใส่คอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ครับก็มาดูผลงานกันครับ หลังจากที่เรา ทำระบบแอร์ใหม่ให้ลูกค้าแล้วครับ ตอนนี้น้ำยาเราเติมเต็มแล้วครับ ก็เดินเครื่องปกติครับ มาดูค่าเกจครับ ฝั่ง low ก็ประมาณ 30 ครับ ฝั่ง high ก็ประมาณ 180 ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็อยู่ในช่วงการเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าครับ มาดูอุณหภูมิหน้าช่องแอร์ครับ ก็ 5.4 ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับถือว่าหนาวครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ครับก็เราก็ประกอบเข้าสู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ ครับก็จบไปอีกหนึ่งคันครับ Toyota Yaris ปี 2006 ครับ คอมแอร์ น็อกครับทำให้ระบบแอร์ดำครับ เราจึงทำการ ทำระบบแอร์ใหม่ทั้งคันให้ลูกค้าครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม